ตั้งใจสมัครไปเลย แล้วเขาจะเรียนต่อ สมัครไปเป็นทหารนี่นะ เขาต้องการเรียนต่อ
ตอนนั้นอายุก็ยังไม่ถึงวัยเกณฑ์ใช่ไหม
ยังจ้ะเขาก็สมัครไปไปอยู่เขากระโดง ทีนี้พอ อยู่เตสก็มีสงครามใช่ไหมเขาก็ส่งไปนู่น
อยากคุยกับลูก อยากเห็นเขาติดเงี้ยอยากเห็นเขามีครอบครัวมีลูกมีหลาน ไม่เหลือ
นี่เป็นลูกคนเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
น้องวาดฝันอนาคตตัวเองไว้ว่ายังไงคะ
เขาจะสอบนายสิบต่อ
เขาบอกเอาไว้ใช่ไหมคะ
ร่างของพลทหารน้อยที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ที่ปราสาทตาเมือนธม กลับมาถึงบ้านเกิดแล้ว ชาวบ้านรอรับสมเกียรติพ่อเผยว่ามีลูกเพียงคนเดียวและยังไม่ทันได้เห็นลูกมีครอบครัวขณะเดียวกันกองทัพภาคที่สองชี้แจงกรณีการเสียชีวิตระบุว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบสาเหตุพร้อมให้การช่วยเหลือและเยียวยาตามสิทธิอย่างครบถ้วนวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่างของพลทหารพิทยุทธโสดา หรือน้อยอายุ ยี่สิบ ปีชาวอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดกองพันทหารราบที่ ยี่สิบสาม กองพันที่ สี่ ประจำการอยู่ที่ปราสาทตาเมือนธม ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว ถูกส่งกลับบ้านเกิดแล้ว ท่ามกลางชาวบ้านและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านที่ยืนเข้าแถวรอรับร่าง พร้อมโบกธงชาติไทยตลอดเส้นทาง ร่างของพลทหารน้อย ถูกนำไปตั้งไว้ที่บ้านเลขที่ สี่สิบห้า หมู่ เจ็ด ตำบลหนองกง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นบ้านของพลทหารน้อย ท่ามกลางความเศร้าเสียใจของครอบครัว โดยเฉพาะแม่ของพลทหารน้อย ซึ่งเพิ่งเดินทางมาจากต่างจังหวัด ได้แต่ร่ำไห้ด้วยความเสียใจ เบื้องต้น การเสียชีวิตเกิดจากอาการวูบเนื่องจากโรคประจำตัว เพื่อนทหารระบุว่าพลทหารพิทยุทธมีโรคประจำตัว และเคยอาเจียนออกมาเป็นเลือดก่อนหน้านี้ ก่อนจะถูกนำตัวไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาล และได้รับยาเพื่อรักษาอาการ ต้นสังกัดให้พักรักษาตัวก่อน แต่พลทหารพิทยุทธไม่ยอม เพราะเป็นห่วงเพื่อนๆที่สถานการณ์ยังตึงเครียด จึงขอมาปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิม ก่อนเกิดเหตุสลดดังกล่าว ข่าวการเสียชีวิตของพลทหารน้อย ทำให้ชาวเน็ตนำภาพของพลทหารน้อย ระหว่างการปะทะคารมกับทหารกัมพูชาหลายครั้งมาเผยแพร่ต่อ โดยเฉพาะคลิปที่เคยเป็นข่าวโต้เถียงกับหญิงชาวกัมพูชาชื่อโมนิก้าที่ปราสาทตาเมือนธม ก่อนเหตุการณ์การสู้รบไม่นาน นางสาวเอนามสมมุติ อายุ สิบเจ็ด ปี แฟนสาวของพลทหารน้อย เล่าว่า ขณะเกิดการรบประมาณสามวัน แฟนโทรมาแจ้งว่าเริ่มมีอาการไอเป็นเลือดหายใจไม่ออก และเวลาไอจะเจ็บปอด ตนจึงแนะนำให้ไปบอกจ่าเพื่อพาไปหาหมอเมื่อไปโรงพยาบาลหมอทำการเอ็กซเรย์และแจ้งว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก จึงกลับไปปฏิบัติหน้าที่ต่อที่ชายแดน ตนเพิ่งทราบทีหลังจากแม่ของแฟนว่า เขาเป็นโรคหืดหอบนางสาวเอเล่าต่อว่า ระหว่างที่อยู่ชายแดนทั้งสองได้สัญญากันว่าจะเก็บเงินไว้สร้างครอบครัว หากกลับมาได้จะพาครอบครัวไปกินชาบูแต่ไม่คิดว่าเขาจะจากไปแบบนี้ขณะที่นายวัดโสดาอายุ สี่สิบสาม ปีพ่อของพลทหารน้อย กล่าวว่าลูกชายตั้งใจและอยากเป็นทหารจึงสมัครเข้าไปและเตรียมสอบเป็นนายสิบทหารยอมรับว่าเสียใจมากเพราะมีลูกชายเพียงคนเดียวและอายุเพียง ยี่สิบ ปียังไม่ทันได้เห็นลูกมีครอบครัวหรือมีหลานให้ตนได้เห็นเสียใจที่ลูกจากไปเร็วเกินไปส่วนสาเหตุการเสียชีวิตแพทย์แจ้งว่าเกิดจากหัวใจล้มเหลวต่อมากองทัพภาคที่สองออกแถลงการณ์ ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของพลทหารพิทยุทธโสดา และได้แจ้งให้ญาติทราบแล้ว และจะให้การดูแลช่วยเหลือครอบครัวของกำลังพลอย่างครบถ้วนเต็มที่ตามสิทธิและระเบียบราชการ
ก็บอกว่าอยาก สอบนายติดต่อครับ
เราหมอได้บอกไหมว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิด
หมอบอก เกี่ยวกับหัวใจครับ เกี่ยวกับหัวใจครับ หัวใจมันพูดหัวใจล้มเหลว ผมภูมิใจแต่ว่าก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น
ไม่อยากให้เกิดกรณีนี้นี้ขึ้น
ใช่ เขาอายุยังน้อยนะครับ